ครับผม สวัสดีครับ มีน-พีรวิชญ์ครับผม แนะนำตัวสั้นๆ มีน สั้นพอไหม วันนี้มาวันนี้มาเอ่อทำงานกับทาง Hugmagazine นะครับ ก็มีทั้งเอ่อถ่ายนิตยสาร แล้วก็ถ่ายแฟชั่นเนาะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ด้วย ก็สนุกดีครับ คือหลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นอะไรมากเท่าไหร่นะ ช่วงแรกๆมาก็ปรับตัวอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ว่าพอมันได้มันก็ไหลๆไหลๆฮะ ดีสนุกครับ หวังว่าวันนี้รูปจะสวยก็ฝากแฟนๆรอติดตามด้วยนะครับ ผมว่ามันคือช่วงที่เรา เปิดประเทศกันเต็มๆนะ หลังจากโควิดมา สองสาม ปี แล้วก็ออกไปต่างประเทศครั้งแรก ไปนี่ครับกัมพูชา แต่ว่าสนุกมากเลยเพราะว่าไปแล้วได้เจอแฟนๆต่างชาติที่คอยรอเราอยู่อะมาหลายปีไม่ได้เจอกันเนาะก็ดีใจมากๆ แล้วก็ต่อไปนี้ก็แบบมี plan อีกหลายที่เลยครับ เดี๋ยวไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆต่างชาติทุกๆคน แล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆไทยด้วยที่มันเปิดประเทศ แล้วก็ยิ้มกว้างมากเลยครับ ดอกนี้เลย Forget Me Not นี่ดูโรแมนติกด้วย ไป search Google มาเมื่อกี้ <laughs> เขาบอกว่าดอกนี้เนี่ยชอบชื่อกัน ก็รู้สึกว่าเราก็เจอกับหลายๆคนมานานและมีคนผ่านเข้าไปผ่านมาในชีวิตเยอะอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบไม่ลืมกันนะความทรงจำดีๆของเราอยู่ด้วยกันตลอดไปคิดถึงกันตลอดไปครับผมก็หวังว่าดอกไม้ดอกนี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความคิดถึงที่มีนมีให้กับแฟนๆทุกๆคน แล้วก็แฟนๆทุกคนมีให้กับมีนนะครับ แล้วก็ดอกเป็นสีฟ้าด้วยก็อาจจะเป็นตัวแทนของสีของมีนที่แฟนๆเลือกรวมถึงมีนชื่นชอบด้วยครับ <laughs> ก็จริงๆเป็นคนแสดงความรักแบบ ไม่เก่งอ่ะไม่ใช่คนหวานไม่ใช่คนอ้อนอะไรเงี้ยเป็นคนกวนอ่ะถ้าเห็นผมกวนใครว่าผมรักคนนั้นแล้วกันครับเป็นคนชอบเออทำตัวไม่ถูกอะไรก็เราก็ชอบแกล้งชอบแซวชอบกวนอะไรเงี้ยฮะ ครับก็ฝากแฟนๆติดตาม Hugmagazine เล่มนี้ด้วยนะครับผมหวังว่าจะชื่นชอบทั้งรูปภาพสวยงามบทสัมภาษณ์ของมีนแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของมีนด้วยนะฮะก็ปีนี้เนี่ยก็น่าจะได้เจอกันหลายอย่างเลยมีภาพยนตร์เรื่องนึงมีละครประมาณ สองสาม เรื่องครับผมที่เร็วที่สุดเดาว่านะเดาว่าน่าจะเป็นละครเรื่องกรงดอกสร้อยครับแล้วก็จะมีจนกว่าจะได้รักกันมีภาพยนตร์โปรเจกต์มอนโดด้วยก็เดี๋ยวรอติดตามครับก็ปีใหม่ปีนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมเป็นปีที่ดีของแฟนๆทุกๆคนครับฝากด้วยฮะ ฝาก Hugmagazine ปกมีนได้แล้วที่หน้าร้านและแอปพลิเคชัน 7-eleven ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับลุย